สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม อยู่กับผมคือเก่าครับ หลุนชูโชคทวีทรัพย์ครับ วันนี้นำทีมงานชูโชคมาช่วยงานครับผม น้องโตโต้ครับ เด็กก้า งานขุดขนครับ โอ้โห ถมยังหลายนะครับพี่น้อง กับรถไถลุงธงนะครับนี่ งานโคกหนองนาโมเดลครับผม ในพื้นที่ 10 กว่าไร่นะครับผม ใช้ 6 ล้อ 2 คัน เอาลุงธงเป็นไรลุงธง โอ้ย ทำเสียวอีกแล้วลุงธง โอ้ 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 โอ้ย สายเข้า สายเข้า สวัสดีครับ ครับผม ส่งยายเตียงเลยครับ ครับผม โอ้ย ขออภัยครับ สายเข้าเมื่อกี้ครับผม ส่งพัสดุไปที่ร้านยายเตียงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับผม 6 ล้อเขาวิ่งกันยังไง ก็ขอบคุณไปยังทีมงานชูโชคทวีทรัพย์ครับ นำ 6 ล้อนะครับผม รวมรถไถเข้ามาช่วยการช่วยงานเนาะ โนนแดงครับผม เห็นแห้งๆ อย่างนี้นี่ฝนตกหนักนะครับ 2-3 วันที่แล้ว เละเทะ <laughs> ไปเบิ่งกันครับ ขอบคุณพี่วิชานะครับผม จากอังกฤษนะครับ ที่ไว้ใจทีมงานชูโชคทวีทรัพย์ครับผม อ่ะ มานะครับเจ้าร็อกกี้ ใส่เต็มๆเลยนะครับนี่ ใส่เต็มๆรีบขนรีบเสร็จครับผม ใส่ได้ใส่ครับแบกได้แบกครับวิ่งได้วิ่ง กลางค่ำกลางคืนอย่าหยุดครับ งานเร่งกับฝนครับผมเพราะว่าเราจังหวะเราทำได้เราต้องรีบทำครับ ถ้าเราไม่ทำจังหวะนี้ฝนมานี่โอ้โห งานหยาบ <laughs> ลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนู่น บ่อโคตรลึกเลยนะครับนี่ ลึกมากๆเดี๋ยวผมพาเดินลงไปข้างล่างนะครับไปเดินดูข้างล่าง บอกด้วยว่าบ่อลึกมากเลยนะครับ ดินก็ซึมจากด้านบนครับค่อยๆกั้นลงนะครับเพราะว่าทางเจ้าของงานยังไม่เอาสูบมาให้เนาะก็ทำได้เท่าที่ทำไปก่อนนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นดินทรายนะครับผมชั้นบนเป็นดินทรายแน่นอนว่าโดนน้ำก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับนี่ มีซึมๆมานะครับผม มีซึมๆมา แต่ถ้าเกิดว่าเรา ขังน้ำทันนะครับผมดันน้ำอีกฝั่งหนึ่งทันก็จะไม่พังนะครับผม โอ้ น่าจะอีก เยอะเลยนะครับนี่ เพราะว่ากดลงลึกมากเลย รถสวยครับโตโต้ดูแลรถดีมากครับ เด็กน้อยหัวไวนะครับผม ไป หมดบอหมดบอ เกือบหมด <laughs> โอ้ อาจารย์โย ลึกมาก <laughs> บ่อลึกมากครับนี่สุดเลย โอ้ โอ้โห ลึกนะครับนี่ลึกมากเลยบ่อ เจ้าของงานบอกอยากได้ลึกๆนะครับผมจัดให้ slope สวยครับ slope สวย โอ้ขับคล่องนะครับนี่ สุดมือแมคโครครับ คนลงไปแล้วนี่ขึ้นไม่ได้นะครับนี่ชันมากเลย ลึกมากด้วยนะครับผม5 ตักครับ โอ้ ดินนี้ตักเปลืองน้ำมันมากนะครับนี่ ไป เอา มาดูล็อก น้ำออกแล้วนะครับนี่ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่วิชานะครับผมจากอังกฤษนะครับผม ที่เลือกใช้ทีมงานนะครับผมชูโชคทวีทรัพย์ครับ วันนี้งานผ่านไปประมาณ 15% แล้วนะครับเมื่อวานอยู่ 10% วันนี้ก็ผ่านไป 5% ครับ ครึ่งวันต่อ 5% นี่โอ้ย กลัวอย่างเดียวครับกลัวเรื่องฟ้าเรื่องฝนนะครับผม น่าจะได้อยู่กันอีกประมาณครึ่งเดือนนะครับตรงนี้ งานขุดงานขนงานถมโอ้โห ดินเยอะมากครับ ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น2กัน ผมต้องขึ้นไปยืนข้างบนถึงจะรู้ว่าดินเยอะขนาดไหนนะครับ ไปตามพี่โตขึ้นไปดีกว่า ไป วิ่งตามครับวิ่งตาม ตามไม่ทัน รถไถก็ไถครับ ดันก็ดัน ไม่มีติดกระบะครับดินออกเป็นดินทราย กระบะขาวสะอาดครับแบบนี้วิ่งง่ายสบายไม่ต้องแคะ <laughs> ลุงธงครับผม อีกหนึ่งตำนานนะครับผมที่ยังวิ่งตามความฝันนะครับ ไถนามาตั้งแต่สมัยไหนนะครับนี่ เด็กรุ่นใหม่เรื่องระดับเรื่องการทำงานนี่ไม่ได้ครึ่งแกเลยนะครับผม เรื่องพูดถึงเรื่องการอ่านงานนะครับผมประสบการณ์ต่างๆแกนี่โอ้สุดยอดนะครับ ก็ขอบคุณที่มาช่วยงานกันเนาะ อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องครับผมช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะครับผม ขาดตกบกพร่องตรงไหนทีมงานก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ไป เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งโน้นอีกนิดนึงนะครับผม ดูแมคโครอีกหน่อยหนึ่ง ว่าการทำงานของทีมงานเราเป็นยังไงนะครับ ขึ้นได้ไหมเนาะผม <laughs> อากาศก็ขอให้ร้อนๆ แบบนี้นานๆ นะครับ <laughs> ขอให้ร้อนๆ มาแล้ว ร็อกกี้ อ้าว ขึ้นทางลัดครับ มุด ลงก่อนไหม ดำเลย ไป ดูแมคโครอีกสักแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวปีนขึ้นกองดินครับ โอ้ ท็อปวิว ป๊าด คือเลิกแท้ ไปแล้วครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม พบกันใหม่ครับ วันนี้เจ้าตั้งใจ ช่างโย ช่างโตโต้ครับผม ช่างแก๊ส แล้วก็ทางช่างลุงธงนะครับผม และก็ทีมงานทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม มันหมานรวยๆ ครับ สวัสดีครับ